สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง Sanfran Story Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาประลองความ slow ของสกุชชี่ทั้งหมด สาม ชิ้นด้วยกันครับ ก็คือเราจะทำการจับสกุชชี่นะครับ ก็คือสุ่มเอานั่นเองครับ เราก็จะสุ่มสกุชชี่มาทั้งหมด สาม ชิ้นครับ แล้วก็เอามาประลองกันครับว่าชิ้นไหนจะ slow มากที่สุดครับ ถ้าชิ้นไหน slow ที่สุดชิ้นนั้นก็จะเป็นผู้ชนะของเราในวันนี้นั่นเองครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวจะทำการสุ่มสกุชชี่กันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาสกุชชี่ออกมาวางไว้ก่อนนะ นี่สกุชชี่พวกนี้เราก็เคยรีวิวไปหมดแล้วนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมมีป๊อปคอร์นด้วย แล้วก็มีพวกสกุชชี่ชิ้นเล็กๆอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ อันนี้จะเป็นสกุชชี่ทั้งหมดเลยทุกคน นี่ก็มีเยอะอยู่เหมือนกันครับโอเค เดี๋ยวจะมาสุ่มกันเลย เดี๋ยวเราจะหลับตาแล้วก็หยิบมาทั้งหมดสามชิ้นนะครับโอเค เดี๋ยวขออนุญาต ทำให้มันแบบว่าเละๆหน่อย มาทุกคน เดี๋ยวเราจะเริ่มหยิบชิ้นแรกเลย ชิ้นที่หนึ่งฟึบหยิบมาแล้ว ได้ชิ้นอะไร นี่ได้ชิ้นนี้ทุกคน เป็น bun หน้าชมพูนะครับนี่ โอเค ต่อไปชิ้นที่สอง ชิ้นที่สอง หลับตาหยิบ เอาอันไหนดีอะ เอาอันนี้แล้วกัน นี่อันนี้เป็น mini panda bun นะทุกคน นี่เลย ก็จะเป็นแบบนี้นะ เฮ้ยทำไมเราจับได้แต่ชิ้นเล็กๆอะทุกคน ต่อไปชิ้นที่สามนะ หลับตา เดี๋ยวทำให้เละก่อน เอาชิ้นนี้ นี่อันนี้เป็น panda bun โอเคทุกคน อันนี้ก็คือผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้นะครับ ก็มีสกุชชี่ทั้งหมดสามชิ้นด้วยกันทุกคน อันนี้จะเป็นชิ้นแรกนะครับ ก็คือ เป็น bun หน้าชมพูนั่นเอง แล้วก็ชิ้นที่สองก็จะเป็น panda bun ครับ แล้วก็ชิ้นที่สามก็คือจะเป็น mini panda bun นั่นเองนะครับ นี่ นี่เลยก็จะเป็นแบบนี้นะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปประลองความ slow กันเลยนะครับ ว่าชิ้นไหนจะ slow มากที่สุดนะ โอเคเดี๋ยวจะขออนุญาตวางกล้องไว้ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มจากผู้เข้าแข่งขันรายแรกของเราก็คือ นี่เลย มินิเอ้ยไม่ใช่มินิดิเป็น bun หน้าชมพูนะทุกคน นี่เลยเห็นไหมคือแบบแก้มมันชมพูมากๆเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวจะขออนุญาตเอาผู้เข้าแข่งขันรายอื่นออกไปก่อนนะ นี่ อันนี้คือผู้เข้าผู้เข้าแข่งขันรายแรกของเราในวันนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยว่ามันจะ slow หรือเปล่านะทุกคนหนึ่งสองสาม ฟึบ ความ slow อันนี้เราจะให้เป็นคะแนนเต็มสิบแล้วกันทุกคน ความ slow เนี่ยรู้สึกชิ้นนี้จะไม่ slow เลยทุกคนเนี่ยเห็นไหมคือแบบแค่บีบมันยังไม่ถึงแบบครึ่งวินาทีเลยมันก็ขึ้นมาแล้วเห็นไหมสำหรับชิ้นแรกนะครับเราก็ให้ไปเลยศูนย์คะแนนนั่นเองทุกคนเพราะว่ามันไม่มีความ slow เลยแม้แต่นิดเดียวนะเห็นไหมเนี่ยบีบไปปุ๊บไม่มีความ slow เลย อันนี้ก็คือผู้เข้าแข่งขันรายที่สองของเราในวันนี้นะครับ ก็คือ panda bun นั่นเอง นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ทุกคน นี่เลย อันนี้ก็อาจจะแบบมีขาดนิดนึงนะ เพราะว่าเราก็ซื้อมานานแล้วนะครับโอเคมา เดี๋ยวเรามาดูความ slow กันเลย โอเคนะหนึ่งสองสามฟึบ นี่อันนี้จะเป็นความ slow นะทุกคนนี่เห็นไหม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะเห็นไหมคือบีบไปมันก็ขึ้นช้าอยู่นะครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูมุมด้านข้างกันบ้าง นี่เห็นไหมมันเป็นแบบเนี้ยทุกคนเดี๋ยวเผื่อทุกคนมองไม่เห็นแป๊บหนึ่ง โอเคหนึ่งสองสามฟึบ เนี่ยคือมันก็มีความ slow อยู่นะทุกคนนี่เห็นไหม คือบีบไปก็ขึ้นช้าอยู่นะครับโอเค นี่ เห็นไหมอันนี้เป็นความ slow นะครับซึ่งก็ชิ้นนี้ความ slow ก็ถือว่าดีอยู่นะทุกคนอันนี้เราก็ให้ไปเลยแปดคะแนนความ slow ก็ดีมากเลยทุกคนชิ้นนี้ให้ไปเลยแปดคะแนนนะครับต่อไปผู้เข้าแข่งขันรายที่สามของเราในวันนี้ก็คือ mini panda bun นั่นเองทุกคน นี่เลยก็ตามชื่อเลยนะครับก็คือ mini panda bun เห็นไหมมันก็อันเล็กมากๆเลยทุกคนนี่โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า mini panda bun เนี่ยมันจะ slow หรือเปล่านะโอเคหนึ่งสองสามฟึบ นี่อันนี้ก็จะเป็นความ slow นะครับซึ่งก็ถือว่าไม่ได้ slow มากเท่าไหร่นะทุกคนนี่เห็นไหมคือบีบไปมันก็มีขึ้นช้าอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ช้าเท่ากับ panda bun อันนี้นะเนี่ยเห็นไหม อันนี้เป็นความ slow นะ อันนี้ก็คือ mini panda bun นี่มันก็ slow อยู่แต่ว่ามัน slow นิดเดียวนะทุกคนไม่ได้ slow มากเท่าไหร่ นี่เป็นแบบนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นด้านข้าง นี่เห็นไหมด้านข้างก็ใกล้เคียงกับตรงนี้นะ นี่ นี่เลยความ slow ก็เป็นประมาณนี้นะครับก็สำหรับชิ้นที่สามแล้วก็ให้ไปเลยหกคะแนนนี่ก็ยังถือว่าดีอยู่นะทุกคนเห็นไหมมันก็ยังมีความ slow อยู่นะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ผลการตัดสินก็ได้ออกมาแล้วนะครับสำหรับสกุชชี่ชิ้นแรกนะครับ Panda Bun ก็ได้ไปทั้งหมดแปดคะแนนนะครับแล้วก็ mini panda bun ได้ไปหกคะแนนนะแล้วก็ bun หน้าชมพูได้ไปศูนย์คะแนนสรุปเลยผู้ชนะของเราในวันนี้ก็คือ Panda Bun นั่นเองทุกคนเย่ อันนี้คือผู้ชนะของเรานะเห็นไหม slow ที่สุดเลยนะครับแล้วก็ชิ้นนี้ slow นิดเดียวนี่ส่วนชิ้นนี้ไม่ slow เลยเห็นไหมบีบปุ๊บไม่ไม่ได้มีความ slow เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับกับการประลองความ slow ของสกุชชี่ทั้งหมดสามชิ้นที่เราเอามาให้ทุกคนดูในวันนี้นะครับก็ตอนนี้เราก็ได้รู้ผู้ชนะของเราไปแล้วนะครับก็คือ Panda Bun นั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย